สวัสดีครับมาอยู่กับพี่ในข้อสอบเคมีนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับข้อนี้เป็นเรื่องของสมดุลเคมีนะ ตรงนี้นะครับเขาให้ปฏิกิริยาเคมีมานะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลอกก่อนเนาะก็จะเป็นไฮโดรเจนนะครับบวกกับไอโอดีนเนาะบวกกับไอโอดีนนะครับแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์นะครับ เอช ไอ เนาะแล้วสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยข้อสอบใจดีมากเลยนะครับเดี๋ยวพี่เขียนเส้นนี้ดีๆก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเขาดุลเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นนะได้ สอง เอช ไอ นะครับสมการนี้ดุลเรียบร้อยละโอเคปะจากนั้นนะครับพี่จะตั้งภาวะก็คือภาวะเริ่มต้นนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็ภาวะสมดุลจากนั้นน้องดูนะครับเขาบอกว่าค่า K เนี่ยเท่ากับเก้าแล้วก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีไฮโดรเจนหนึ่งโมลกับไอโอดีนหนึ่งโมลนะครับแต่ว่ามันอยู่ในภาชนะขนาดห้าสิบลิตรซึ่งปกติแล้วเวลาน้องคิดค่า K เนี่ยมันต้องใช้หน่วยโมลต่อลิตรนะครับดังนั้นเปลี่ยนจากโมลเป็นโมลต่อลิตรก็ง่ายมากครับน้องก็แค่เอาโมลตัวนี้หารด้วยปริมาตรนะครับก็เอาหนึ่งหารห้าสิบนะครับหนึ่งหารห้าสิบ